อีกแล้วนะครับวันนี้เสี่ยเบิ้ลนำเสนอ นะครับ Honda City แมลงสาบนะครับ ปี 2002 นะครับ นะปี 2002 นะครับตัวนี้ ก็เป็นรถเดิมบางนางบวชนะครับ เปิดราคากันที่ 49,000 ครับผม นะครับ 49,000 ใส่แม็กสวยให้ด้วยฮะ
ไล่ขอต่อเลย
แม็กขอบ 17 ครับ
แล้ว
สายยาง 205 45 17 49,000 ครับคันนี้
ไว้49,000บ่
สนใจมาเลยสนใจมาเลย นะครับ
พอดีแท้สั่น
ขาย49,000 ครับ แบตเตอรี่ยังได้ครับ รถก็เดิมบางนะครับ เดิมบางแต่ไม่ใช่นางบวชนะครับ นี่ฮะดูด้านหน้าครับ Honda City ปี 2002 ครับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูภาษีกัน มีเล่มพร้อมโอนนะฮะ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ของเดิมเป็นครูนะฮะรถคันนี้ 1 กุมภา2566 ครับ ก็ขาด 1 ปีครับ ขาด 1 ปี สนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ มาไวนะครับ รถเสี่ยเบิ้ลมาเร็วไปเร็วครับ บางทีโพสต์ไม่ทัน โพสต์ไม่ทันแกขายก่อน มาดูภายในกันครับ แอร์เย็นใช่ไหมเบิ้ล แอร์เย็นครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เบาะยังสะอาดอยู่ ครับ ครับก็ถุงเงินวินเทจก็เป็น สื่อกลางให้ช่างเบิ้ลนะครับ โพสต์ขายรถ ครับมีรถสวยรถเดิมบางมาก็มาแนะนำกันนะครับ Honda City แมลงสาบคันนี้ เปิดอยู่ที่ 49,000 ครับผม สนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ ตอนนี้ ยังมีอีกหลายคันรออยู่นะ ตอนนี้ก็ขายคันนี้ก่อน โทรมาเดี๋ยวจะติดเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะครับ 49,000 บาทนะครับ ใครสนใจทักเข้ามานะครับ รถอยู่ที่อำเภอ อากาศอำนวยครับ จังหวัดสกลนครนะครับนะ เป็นรถเสี่ยเบิ้ล ก็กำลังเก็บงานบางส่วนนะครับ ประตูมี มือจับมีหักบ้างใช่ไหม แก้ไขให้ครับ หักแล้วก็แก้ไขให้นะ โดยรวมก็น่าใช้นะครับ กันแดดกันฝน นะครับ โอเคนะครับ สนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ นะ49,000 บาทครับวันนี้ Honda City แมลงสาบครับผม ปี 2002 นะครับ